สตาร์ว่ามาภาคด้วย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้เข้ามาดู เหลี่ยมนี้เป็น เหลี่ยมตัดสินนะครับพบกันมาแล้ว2ไฟออกฝั่งละไฟนะครับ เมื่อวานนี้บิวโชกุนชนะ วันนี้มาบ้านเปรมชนะ เซตนี้ เป็นเซตที่3เป็นการ ที่พบกันนะครับระหว่างบิวโชกุนกับ ตุ๊ก โหน่งและก็โอ๊ตนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ถือเป็นเซตตัดสินครับ ในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีมีบล็อก ฝั่งบ้านเปรมนะฮะเสิร์ฟได้คนเดียวในเซตนี้เป็นเจ้าตุ๊กนะครับเจ้าตุ๊กขอเสิร์ฟ ฝั่งพานเพชรก็เสิร์ฟได้คนเดียวครับเจ้าบิวครับ อ๋อเดี๋ยวจีบเขาจะเตะได้เตะอยู่หรอก อ้าว15 แต้มไม่มีดิว กติกาเดิมนั่นแหละ
เป็นภาคให้บ่ลูกพี่
เอามา
มา
เอาเดี๋ยวเปลี่ยนบักภาคนะครับเดี๋ยวเจ้ากะมาภาค
สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้มาเป็นแอดมินจะเป็นนะครับ เพียตะกร้อเดิมพันนวนครนะครับ วันนี้ค่ายพันเพชรส่งเจ้าบิวและโชกุนมา สร้างเสริมประสบการณ์กับ ค่ายบ้านเปรมฤทัย เจ้าโชกุน เปิดมาเจ้าโชกุนเตะออกไปเลยครับ แต้มสุดท้ายลูกพี่แต้มเท่าไหร่ครับ15 แต้มเสิร์ฟฟรีตาย15 แต้ม เสิร์ฟฟรีมีบล็อก จะตกเสิร์ฟเสียครับเปลี่ยนมาเป็นฝั่งพานเพชรครับ เสิร์ฟลูกด้วยเจ้าบิวครับผม เด็กอัศจรรย์ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับผมเสิร์ฟหลังเท้าไปครับผม ขายเป็นมวยไทยเตะมากโอ้โห เกือบจะติดเกี่ยวเจ้าบิวนะครับ เตะท่วมบล็อกโชกุนมาบิวเกือบเกี่ยวได้ครับ ขอเสียงนะครับ ฝั่งนั้นเสิร์ฟโดย ตุ่มนะครับ เสิร์ฟมาเจ้าบิวเปิด1ชง2โชกุนเตะหายครับผม เจ้าบิวนี่ พูดถึงเรื่องพื้นนี่ไม่ธรรมดาสำหรับเด็ก 13-14 ปีนะครับ เจ้าบิวครับเสิร์ฟอัดหลังเท้าไป ลูกดีครับผมโอ้โห บิวเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ บิว ไปมั่นใจเลยครับบิวครับ แต้ม1-1ครับผม บิวเสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟหลังเขาดีมากครับเนี่ย บิวเกี่ยวแล้ว โชกุนยังไป จ้ว โอ้ย ลูกนี้ชงผิดเหลี่ยมนิดนึงครับโชกุนเตะไม่ทันครับผม ลูกแต้มน่าเสียดายครับผม แต้มยัง อยู่ที่1-1 ฝั่งบ้านเปรมฤทัยเสิร์ฟเสียครับ เปลี่ยนส่งมาฝั่งพานเพชรได้ส่งลูกครับผม ส่งลูกโดยเจ้าบิวคนเดิม ขอเสียงหน่อยครับบิวครับ บิวอัดหลังเท้าไปแล้วครับเอ้ยโอ้โหนิดเดียว รู้สึกว่าแอดมินจะออกหน้าออกตาเกินไปนะครับนี่เสียงเชียร์เนี่ย เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งบ้านหมู่บ้านเปรมฤทัยครับ เสิร์ฟมาทีวีเปิด1ชง2โชกุนเตะดีครับผม เตะทัดบล็อกออกไป1 เท่าเสิร์ฟโดยเจ้าบิวโอ้โหเจ้าบิวเสิร์ฟดีมากครับคนนี้ เปิดเซฟไปหน่อยหนึ่งครับผม โอ้โห โชกุนไม่กล้าตามเข้าไปเลยนะครับตรงนี้ ระแวงกลัวเขาแบบ ตามเข้ามาครับ
ผู้ภาครู้ว่าภาค
ไม่เป็นนุภาพวะ ฝั่งบ้านเป็นไทยเสิร์ฟมาโชกุนเปิด1บิวชง2โชกุนเตะ ติดบล็อก โอ้ย ลูกนี้บิวหลงเหลี่ยมครับลูกนี้ แต้ม2-1ครับผม บ้านเป็นไทยเสิร์ฟมาบิวเปิด1ชง2โชกุนเตะหายครับผม โอ้โหลูกนี้โชกุนเตะเสียครับออกไป ฝั่งบ้านเปรมฤทัยนำออกไปเป็น3-1ตกเสิร์ฟมาโชกุนเปิด1บิวชง2โชกุนเตะดีครับผมตรงนี้ เตะทัดบล็อกออกไป บิวเสิร์ฟไปหนึ่ง โอ้โหเกือบติดบล็อกโชกุนครับตรงนี้ ฝั่งบ้านเปรมเสิร์ฟดี อันเสียเตยเทียนลูกน้องเนี่ยบ่มีเสียงเลยเงียบเก็บเลยวะ เทียนแน่เทียนแน่ครับเจ้าเตยซัมติงเดินผ่านสนามไปแล้ว ชมเสิร์ฟมาเดี๋ยวเปิดหนึ่งชงสองโชกุนเตะ เตะหายครับผม เตะ โดนบล็อกล้นออกไปนะครับ ขอบคุณสำหรับ 21 คนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับ เด็กๆสโมสรพานเพชรด้วยนะครับทั้งเจ้าบิวและโชกุนนะครับ เหลี่ยมนี้15แต้มเสิร์ฟฟรีมีบล็อก ไม่มีดิวนะครับ เด็กอายุไม่เกิน15ปีครับต่อให้ผู้ใหญ่3-2นะครับ ตกลงกันลงตัวอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ ฝั่งบ้านเปรมฤทัย นำห่างออกไปอีก1แต้มนะครับ แต้ม4-1ครับ เดี๋ยวชงมาโชกุนเตะดีครับตรงนี้ ขอเสียงแน่ครับ เสียเตยปล่อยลูกน้องเหลามากไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ย รู้สึกเป็นอ่อยๆไปเมื่อยๆจะได้กับบลู ครับ เจ้าบิว แต้ม1-4เจ้าบิวเสิร์ฟไปครับเอาดีครับผมตรงนี้ เอา ทางบ้านฝั่งบ้านเปรมไทยนำอยู่4-1ครับขอบคุณ29คนที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ เด็กๆทั้งคู่เลยนะครับ ครับแมนเอ้าตาว่าปกติตาว่าไปใช่หรอ บักสวด สวด100แหม่ เอาให้ลูกพี่ยัง น้ำเฮานะเอาให้ลูกพี่แม่100นะ แมนแมนแมนนั่นละ เออ เอาแต้มเท่าไรล่ะทีนี้2-4ครับผมเจ้าบิวเสือไปโอ้โหตัดลูกนี้สวยมากครับผม เออแมน บิว โอ้บิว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 ห้อง บิวบิว อัน ใช่ล่ะ ต้องเทียนเสียเตยและเสียเตยโบคุ้มนี่เหลาหลายเลย ขอบคุณ ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมฝากเป็น กำลังใจให้เด็กๆทั้งคู่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ กับเพจตะกร้อพานเพชรนวนครของเราด้วยนะครับผม ลูกเมื่อกี้บิว เสิร์ฟหลังเท้าตัดลงหน้าเน็ตดีครับแต้มไล่มาเป็น3-4ครับผม เจ้าบิวได้ส่งลูก บิวเสิร์ฟไปตัดลงไปแล้วครับผมโอ้โหบิวเสิร์ฟ2-3ลูกติดเลยนะครับ ตัดดีมากครับผม ลูกน้องเสิร์ฟไม่กินครับเจ้าเตยซัมติงต้องมา train ลูกน้องเลยตัวเองนะผมเนี่ย เป็นหมื่นเพิ่นวะเพิ่นละหมื่นกับเตี่ยววะ แต้ม4-4ครับผม ตัดไปอีกแล้วครับผมโอ้โหเอาเก็บครับผม อ้าวเกี่ยวได้ ชกไปอยู่คุณ ช่วยโอ้โหโชกุนเคลียร์ดีมากครับตรงนี้ว่ามันเคลียร์เป็นเหรอตัวนี้ไหม
โอ้ยบ่ว่าก็สร้างแหละ
ใครสอนมันวะ ไม่รู้ว่าใครสอนครับโชกุนลูกนี้เคลียร์แบบสบายใจมาก
ต่อไปกับเฮาด้วยนี่
อ้าวเฮาต่อไปเลย ไปจัดไปเฮากินกับเจ้าเฮาไม่ซีเรียสหรอก เฮ้ยโอ้โหบิวตัดดีมากครับลูกนี้โอ้ย กินน้ำไรกูคือจุกน้ำแต่เนาะไปสิฮะเฮ้ย มันเมื่อยนะกินน้ำไรก็จุกเลย แต้ม4-5ครับฝั่งพานเพชรขึ้นกลับขึ้นมานำแล้วนะครับบิวเปิด1ชง2โชกุนเตะหายครับผม ขอเสียงแน่ครับ โบกมือต้อนรับแฟนแฟน ลองก็เป็นนะลองเป็นที่ลองจบอยู่หรอก ซาลาตาวะ ใช่สุดสุด ลอกลงไปสุด เสิร์ฟตัดดีครับลูกนี้เอาครับล้นมาแล้ว บิวเปิด1ชง2โชกุนเตะเอ้ย ลูกนี้เตะดีครับผม เสียครับ เอาเกมนี้กูคือบ่แก่มันกูแก่กู <laughs> ย่ำแพ้กูก็สิเสียย่ำใจกูบ่เอาเลยบ่เล่นได้สิ แต้ม ฝั่งผ่านเพชรนำเป็น6-4ครับผม ตรงนี้ดิว ติด ปลายเท้าไปหน่อยนะครับทำให้มันกดลงเน็ตไปเลยครับ โชกุนเปิด1บิวชง2โชกุน ลูกนี้โชกุนเตะเสียเข้าไม่ทัน วิ่งไปเอาตัวสอดใต้ลูกไม่ทันทำให้เตะไม่โดนลูกนะครับ
บิวยิ้มใส่กล้อง หน่อยบิว ยิ้มใส่กล้องหน่อยเตยซัมติงดูนะครับเตย อาจารย์เตยยังไม่มานะครับ
แต้มฝั่งเป็นไทยตามมาเป็น5-6แต้มนะครับ
บิวสวนกุหลาบ
ลูกเสิร์ฟมา โชกุนเปิด1บิวเปิด2โอ้โหลูกนี้โชกุนเตะดีมากครับ
เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมต่อ3-2เป็นเหลี่ยมแก้เมื่อวานนะครับ
ต้องเข้าใจนะครับว่า เด็กอายุไม่เกิน15ปีครับต่อให้ผู้ใหญ่
เจ้าบิวขาอ่อนกับ โชกุน
3 คนนะครับ
นวนครนะครับ
เด็ก2คนนะครับผม โอ้ลูกนี้บิวเสิร์ฟดีครับมากครับผม
ท้าย
เสิร์ฟหลังเท้าตัดลงหน้านิดนะครับลงเท้านี่ลูกแบบนี้รับยากครับ ทำให้ฝั่งพานเพชร
ชิงเงินรางวัล 6,000 บาท
นำออกไปอีก1แต้มนะครับ
ที่สนามเปรมฤทัยนะ หลังบ้านสวนสาธารณะ
คู่นี้ เบลเตะกันเท่าไหร่เนี่ย
คนภาคไม่ใช่ใครครับ
ฮะ ไปกลับเหรอหรือว่าฟังละหา ออก ดีบิว
ไปกลับ 10,000ครั้งละ5,000
ลูกพี่ ไปกลับเท่าไหร่เนี่ย ไปกลับเท่าไหร่ครับ 6,000 ครับผม
หมื่นกว่า
ฝั่งเปรมฤทัย เป็นฝ่ายตามขอเปลี่ยนแดนครับ
แอดมินอานะครับอะกะนะครับ
แอดมินกระนะครับผม
ก้าปาดเนสวัน
กาปาดสวดครับกาปาดสวด เตะระเบิดเปิดแตกครับผมแอดมินกะ เตะระเบิดเปิดแตก เตะ ราคาในสนามอยู่ที่ 6,000 ถ้ารวมขานอกก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 นะครับตอนนี้
คุณท่านผู้ชมทั้ง 18 คนนะครับ
บิวเสิร์ฟมา
พอนัตตี้นะครับห้ามคอมเมนต์นะครับนัตตี้ครับ
โอ้โห บิวเข้าไม่ทันครับเกือบแกะได้ฝั่งเปลี่ยนเป็นฝั่งเป็นบ้านเปรมฤทัยเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับ
สวัสดีเขียวพระอินทร์นะครับ
ครับเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้
เจอกับกมลได้นะครับที่
เพจของเรานะครับก็พานเพชรนวนครนะครับ
สนามวัดเปรม สนามบ้านเปรมฤทัยครับ
และเป็นกำลังใจให้น้องๆของเราทั้งบิวและโชกุนนะครับ
ชนแก้ว
ต่อผู้ใหญ่3-2 เกม 15 แต้มเสิร์ฟฟรี เสิร์ฟฟรีมีบล็อกไม่ดิวนะครับผม ตอนนี้แต้มนำอยู่8-5 ครับผม นี่คือเป็นเหลี่ยมแก้นะครับเพราะว่าเตะไปแล้วรอบแรก ฝั่งบิวและโชกุนแพ้ไปครับนี่คือว่าบิวโชกุนขอแก้ใหม่นะครับ ฝั่งนี้ตัวเตะบ้านเปรมฤทัยเตะออกไปครับ ทำให้ฝั่งพานเพชรเจ้าบิวโชกุนนำออกไปอีก1แต้มนะครับผม9-5 ลูกนี้เจ้าบิวเข้าไม่ถึงครับผม แกะไม่ได้
โอ้ใสครับ
เปลี่ยนเป็นฝั่งบ้านเปรมฤทัย
ใสตู้ครับใส
ได้ 2ลูกนะครับ
สวัสดีครับพี่แว่นนะครับ
แต้ม5-9ครับ
เกม15นะ
โชกุนเปิด1
เปิดมา
บิวชง2โชกุนแตะยอดโอ้โหลูกนี้ทำดีมากครับผม
FC กมลครับโอ้โหได้ครับ FC ครับ
แต้มอยู่ที่9-5จะเตะฝั่งบ้านเปรมฤทัยก็ไม่ธรรมดานะครับ
4-8
ชงเข้าจุดได้นี่เตะท่วมบล็อกอย่างเดียวแล้วครับผม
บ่ว่ามึงกับของเตี้ยดิ
บอกมึง ที่มันแพ้ที่แรกกัน แต้มอยู่ที่5-9ครับ
เกมครับ
โชกุนเปิด 1บิวชง2โชกุนเตะดีมากครับตรงนี้โอ้โห
ร้อยดี 5-8นะครับนำมาตั้ง 5-1 นะครับ
เบล นี่โชกุนเตะแบบไม่ค่อยเต็มตีนนะ เอารอบเอาวงก็ลงมาสื่อไงว่าเตะ
มันเอาปลายตีนก่อลง
แม่นบอลมันเตะบ่เต็มมือเรานะ
บ่มัน
สมมติมันเตะเปี้ยงเปี้ยงนะ
เห็นมันนี่เห็นเคยไม่เห็นมันหยอดไว้แก
บอลเต็มนี่กำลังเห็นมันหยอดแล้วมัน
บ่เคยเห็นมันหยอดไว้แก
บอลแล้วกำลังเห็นมือแหละ
เออเห็นแต่มื้อนี้แหละมันหยอดอ่ะ ภาคก็ว่าภาคแนว
โอ้ผ่านอยู่ครับ
เอาเถอะเอาละลูกพี่เอาเถอะ
สตาร์วอลครับ ขอเชิญสตาร์วอลมาเป็นนักพากย์นะครับ
เลี้ยวรถ
โอ้โหโชกุนบล็อกดีมากครับลูกนี้ เกมแรกอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับเพราะยังแบบ เส้นสายยังตืดๆอยู่ครับผม เบิร์ดแล้วจะสูบ ความเนี่ย
เบิดด้วยกันมีอยู่ม้วนเดียว
เอาเดี๋ยวไปว่ากูคือบ่ได้กินเลย <laughs> ของครับผม
เติม
เดี๋ยวโอ้ยบิวเสิร์ฟทัดเน็ตมาดีมากครับตรงนี้ แต้มขึ้นนำไปที่11-5เอา มาพากันเนี้ยอ๋อ ว่าสิไปขอยืดอีกจักหน่อยนะฮะมันสิเตียวอะไร เกมต่อไปเป็น แอดมินจะลงสนามเองครับไปไม่รู้ว่าจะไปแบบ เตะดีหรือไปขายขี้หน้าเขาก็ไม่รู้ครับ <laughs> กูหลายคนที่กู เตะเอากล่องเงี้ยได้กูอาย ไอ้ลูกเหยียบเน็ตนะ มันแรกๆมันยังสั่นนิดหน่อยมันบ่ โอ้แรกๆมันยังสั่นนิดหน่อยครับ
ไม่
พอได้ออกเสียงสำนันละแม่นบ่ <coughs> บ้านเป็นไทย ดึงเวลาไว้นะครับคุยกันก่อนครับหนู แท็กไปนะแท็กเข้าไว้นะ
อยู่ห่าง
หัวห้าง มันแค่ไก่สิบดกันซื้อ ลมมันแห้งมันดีเว้ย
ใกล้ไว้เด้อ
แต้มที่11-5ครับโอ้ยเจ้าบิวเซิร์ฟดีมากครับนี้ เสิร์ฟหลังเท้าตัดลงขาไปเลยครับ แต้มขึ้นนำไปอีกหนึ่งแต้มครับผม ลูกนี้ฝั่งบ้านเป็นอะไรเตะดีครับ เตะฝังเฉียดเน็ตลงไปแล้วผม เจ้าบิวเปิดซ้ายชงขวาโชกุน แตะยอดโอ้โหดีมากครับลูกนี้ เจ้าบิวชงไม่เข้าครับแต่เจ้าโชกุน พลิกสถานการณ์มาเป็นหยอดแล้วลงไปอย่างสวยงามครับผม บิวเสิร์ฟมา อ้าวล้นแล้วครับบิวเปิดหนึ่งชงสองโชกุนเตะโอ้โหเตะดีมากครับผมตรงนี้ แต้ม ฝั่งพานเพชรนำออกไปอีกหนึ่งแต้มครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับผม เป็นกำลังใจให้น้องๆของ สโมสรพานเพชรนวนครกันนะครับโอ้โหลูกนี้ฝั่ง บ้านเปรมฤทัย เตะเสียไปอีกนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต้มอยู่ที่14-5ลูกเดียวเกมครับผมอ๋อผิวเสิร์ฟมา โอ้โหเจ้าโชกุนบล็อกเป็นกลายเป็นเกมนะครับผมโอ้สุดยอดมากครับ จบเกมฝั่ง พานเพชรที่ต่อ3-2เอ้ยต่อให้2-3คนชนะไปในสกอร์15ต่อ เท่าไหร่15-6อ่ะ15-6เหรอพี่ฟาร์ม15-6เหรอ15-5อ๋อจบเกมไปในที่สกอร์15-5ครับผม ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ มีคู่ไหนอีกเดี๋ยวฝั่งเพจของเราจะ ไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ชมอีกนะครับ ปิดบอลนี่ปิดไรวะ
ปิดแช่ไปก่อนเดี๋ยวยัง